สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันในรายวิชาสังคมศึกษาสัปดาห์ที่ 8 แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของเบญจธรรมค่ะเด็กๆ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของเบญจศีลกันนะคะ เบญจศีลมีอะไรบ้างก่อนที่จะไปเรียนเบญจธรรม จุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อเราเรียนเรื่องเบญจธรรมแล้วเราจะต้องบอกความสำคัญของหลักเบญจธรรมได้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนไปเบญจศีลข้อห้าม5ข้อใช่ไหมคะข้อ1เว้นจากการเบียดเบียนรังแกทำร้ายสัตว์หรือฆ่าสัตว์ นะคะข้อ2เว้นจากการลักขโมยหยิบฉวยเอาของสิ่งของของคนอื่นที่เจ้าของไม่ได้ให้นะคะข้อที่3เว้นจากการแย่งชิงสิ่งของที่เป็นของรักของหวงแหนของคนอื่นมาเป็นของตนเองข้อที่5เว้นจากการพูดปดพูดคำหยาบเพ้อเจ้อไร้สาระและข้อสุดท้ายข้อที่5เว้นจากการเสพสิ่งมึนเมาต่างๆอันนี้คือเบญจศีลศีล5ข้อที่เขาให้เว้นนะคะ เราจะมาดูเบญจธรรมกันในชั่วโมงนี้แต่ก่อนที่จะไปเรียนคุณครูมีวิดีโอวิดีทัศน์มาให้เด็กๆชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่วิดีทัศน์กันแป๊บหนึ่งนะคะ
ด้วยแอป InDriver เลือกราคาที่พอใจเพียงแค่คลิกเรียกรถครั้งต่อไปต่อราคาได้แล้วนะ
ตอนแบ่งปันนั้นคือน้ำใจ เด็กๆรู้ไหมคะว่าแบ่งปันนั้นคือน้ำใจ รู้ค่ะหนูแบ่งของเล่นให้เพื่อน รู้ครับผมแบ่งที่นั่งให้คนอื่นนั่งด้วย เด็กๆรู้ไหมคะว่าช่วยกันนั้นคือน้ำใจ รู้ค่ะเราช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน รู้ครับผมช่วยเหลือคนอื่นเมื่อมีโอกาส เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีวินัยใครๆก็รัก รู้ค่ะเรารู้จักเข้าคิวตามลำดับก่อนหลัง รู้ครับเราไม่ทิ้งขยะเลอะเทอะไปทั่วเราทิ้งขยะในถังขยะเท่านั้น ถ้าหนูเจอขยะ หนูก็ช่วยเก็บขยะด้วยค่ะ เราข้ามถนนตรงทางม้าลาย หรือขึ้นสะพานลอยเพื่อความปลอดภัย เก่งมากๆเลยค่ะ จำไว้นะคะว่า แบ่งปันนั้นคือน้ำใจ ช่วยกันนั้นคือน้ำใจ มีวินัยใครๆก็รัก
จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีทัศน์ของเราเป็นยังไงกันบ้างเด็กๆได้ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ จากในวิดีทัศน์เป็นการปฏิบัติที่เหมาะสมหรือไม่เพราะเหตุใด เหมาะสมไหมคะเหมาะสมเพราะมีน้ำใจแบ่งปันสิ่งของให้กับผู้อื่นนะคะ ถามว่านักเรียนเคยปฏิบัติตนแบบในวิดีทัศน์หรือไม่มีอะไรบ้างมีแบ่งของเล่นให้เพื่อนช่วยเหลือคนอื่นเมื่อมีโอกาสช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนนักเรียนเคยไหมคะเคยแน่นอนค่ะคุณครูรับประกันว่าเด็กๆเคยแน่นอนอย่างน้อยเด็กๆทุกคนมาโรงเรียนก็มาช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนใช่ไหมคะ การมีน้ำใจต่อผู้อื่นส่งผลอย่างไรบ้าง ก็เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนๆเรามีน้ำใจให้เขาเขาก็จะมีน้ำใจให้เรา รักกันนะคะเอาละค่ะเห็นไหมคะจากภาพ เพื่อนล้มก็ช่วยเพื่อนลุก เห็นคนแก่ถือของมาก็ไปช่วยเขาถือใช่ไหมคะเห็นลูกหมาลูกแมวสงสารเนาะก็ไปช่วยนะคะ นักเรียนเคยปฏิบัติตนเหมือนบุคคลในภาพหรือไม่เมื่อปฏิบัติแล้วจะเกิดผลอย่างไร เคยช่วยเพื่อนไหมเวลาเพื่อนล้มเคยช่วยคนแก่ถือของเคยช่วยคุณครูไปถือของไหม เคยช่วยเหลือสัตว์ไหมเด็กๆเคยไหมคะ เคยแล้วเกิดผลยังไงคะก็จะทำให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและก็เป็นที่รักของทุกคนเวลาที่มาช่วยคุณครูถือคุณครูว่ายังไงเอ่ยไม่ต้องมาช่วยหรือว่ายังไงคะคุณครูจะบอกว่าอู้ดีมากเลยค่ะเก่งมากเลยขอบใจมากใช่ไหมคะก็เป็นที่รักของคุณครูนะคะ เอาละค่ะมาต่อที่โอวาท3ในเรื่องของพุทธศาสนาเบญจศีลเบญจธรรมก็เป็นเรื่องของพุทธศาสนานะคะโอวาท3ก็เป็นเรื่องของพระพุทธศาสนา เราเคยเรียนมาแล้ว เรามาทบทวนว่าโอวาท3คืออะไรนะคะโอวาท3ก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า3ประการนั่นก็คือไม่ทำชั่ว เบญจศีลใช่ไหมคะทำความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ถือเป็นหลักธรรมที่เป็นหัวใจของคำสั่งสอนทั้งปวง โอวาท3นะคะเราเรียนในเรื่องของเบญจศีลเบญจศีลก็อยู่ในโอวาท3คือข้อแรกเลยก็คือไม่ทำความชั่วไม่ทำความชั่วละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามละเว้นจากการพูดโกหกและละเว้นจากการดื่มของมึนเมานะคะ การทำความดีนั้นทำยังไง การทำความดีก็คือการทำสิ่งที่ถูกต้องและดีงามทั้งทางกายทางวาจาและทางใจความดีเมื่อทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อตนเองและก็ผู้ใกล้ชิดเด็กๆอาจจะทางกายก็คือการปฏิบัตินะคะเด็กๆทางวาจาคือการพูดค่ะ การพูดก็คือ เกี่ยวด้วยนะคะทำความดีด้วยการพูดดีพูด ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้ออย่างเงี้ยนะคะทางใจก็คือการคิดค่ะคิดดีนะคะ เอาละค่ะมาถึงเบญจธรรมที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้กันเบญจธรรมคืออะไร เบญจธรรมหมายถึงข้อปฏิบัติอันดีงาม5ประการเบญจะคือ5นะคะเด็กๆเบญจศีลก็คือศีล5ข้อเบญจธรรมคือธรรม5ข้อนั่นเองนะคะเบญจศีลมีศีล5ข้ออะไรบ้างเรารู้แล้วเดี๋ยวไปดูว่าเบญจธรรมทำ5ข้อข้อปฏิบัติอันดีงาม5ประการมีอะไรบ้างนะคะข้อที่1ค่ะเด็กๆมีเมตตากรุณาคือมีความรักความปรารถนาดีต่อผู้อื่นและสัตว์ไม่ได้หมายถึงแค่คนนะคะแต่หมายถึงสัตว์ด้วยนะคะมีเมตตากรุณาต่อสัตว์ต่อคน ข้อที่2ค่ะมีสัมมาอาชีวะคือประกอบอาชีพที่สุจริตไม่ผิดศีลธรรมและกฎหมายถามว่าคุณพ่อคุณแม่ทำสวนลำไยเนี่ยอาชีพสุจริตไหมสุจริตค่ะไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายอาชีพที่ไม่สุจริตก็เช่นค้ายาบ้าขโมยของเข้าไปขายแบบนี้เป็นอาชีพที่ไม่สุจริตนะคะ ต่อไปค่ะข้อ3สำรวมในกามคือรู้จักยินดีหรือพอใจในคู่ครองของตนหรือสิ่งที่มีอยู่พึงพอใจในที่เรามีอยู่ไม่ต้องไปคิดแย่งของคนอื่น ถ้าเป็นเด็กนะคะเด็กๆก็คือพอใจในปากกาดินสอของตัวเองนี่แหละไม่ต้องคิดไปลักขโมยของเขาไม่ต้องคิดไปอยากได้ของเขามาเป็นของเราแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่แต่งงานแล้วมีคู่ครองอยู่แล้วควรพึงพอใจอยู่ที่คู่ครองตัวเองไม่ใช่ไปชอบสามีคนอื่นหรือภรรยาคนอื่นแบบนี้ไม่ควรนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่4ค่ะข้อที่4บอกว่ามีสัจจะคือพูดความจริง เห็นไหมคะในภาพแม่ดีใจที่ลูกพูดความจริงเด็กน้อยคนนี้อาจจะไปทำผิดอะไรมาสักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วก็มาพูดสารภาพความผิดกับคุณแม่คุณแม่แทนที่จะดุว่ากล่าวคุณแม่ก็บอกว่าแม่ดีใจนะคะที่ลูกพูดความจริงถึงแม้ว่ามันจะเป็นความผิดคนเรามันก็ทำผิดได้แต่ควรมีสัจจะคือควรพูดความจริงนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆข้อที่5มีสติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะคือยังไงมีความรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าในภาพเห็นไหมคะเด็กๆไปดื่มสุราเมาเหล้าจะรู้ไหมว่าตัวเองทำอะไรบางคนเมามากเลยไปนอนอยู่กลางถนนแบบเนี้ยก็คือไม่มีสติสัมปชัญญะแล้วนะคะ คำถามนะคะถามว่าการมีเมตตากรุณา นอกจากให้อาหารสัตว์แล้วเรายังสามารถทำอะไรได้อีกให้อาหารสัตว์ให้อาหารสุนัขให้อาหารนกปลาแบบเนี้ยแล้วเรายังทำอะไรได้อีก เมตตากรุณาก็คือแบ่งปันขนมให้เพื่อนๆได้ด้วยนะคะให้การช่วยเหลือเพื่อนเมื่อเพื่อนเดือดร้อนอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เพื่อนล้มเนี่ยเมตตากรุณาช่วยเพื่อนลุกขึ้นมา นะคะ กิจกรรมหนูน้อยคนเก่งค่ะเบญจศีลกับเบญจธรรมนี่จะคู่กันนะคะเด็กๆอย่างข้อที่1ค่ะข้อที่1นะคะไม่ฆ่าสัตว์เด็กๆว่า เบญจศีลข้อ1นี้จะตรงกับเบญจธรรมข้อไหน ตรงกับเบญจธรรมข้อ1นี้เลยค่ะเด็กๆมีเมตตากรุณานะคะเห็นไหมมีเมตตากรุณาต่อสัตว์อันนี้ไม่ฆ่าสัตว์ ต่อไปข้อ2เปลี่ยนสีนะคะเป็นสีน้ำเงิน ไม่ลักขโมยจะตรงกับเบญจธรรมข้อไหน ก็ข้อ2เหมือนกันค่ะเด็กๆประกอบอาชีพสุจริต นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่3ไม่แย่งชิงของของคนอื่นเบญจศีลข้อนี้ตรงกับเบญจธรรมก็คือพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่นั่นก็คือพอใจในคู่ครองของตนเองข้อ3เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่4ค่ะไม่พูดโกหกเบญจศีลบอกว่าไม่พูดโกหกเบญจธรรมก็คือพูดความจริงนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ ข้อสุดท้ายไม่ดื่มสุราเบญจศีลบอกไม่ดื่มสุราเบญจธรรมก็เมื่อไม่ดื่มก็จะต้องมีสติสัมปชัญญะใช่ไหมคะเห็นไหมคะคู่กันเบญจศีลกับเบญจธรรมนะคะ หลัก 5 ประการที่ควรประพฤติปฏิบัตินะคะ นักเรียนจะนำหลักเบญจธรรมไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างไร จะทำยังไงเอ่ย เด็กๆก็แค่ไม่รังแกหรือเบียดเบียนสัตว์ ประกอบอาชีพสุจริต รู้จักพอดี มีความสำรวมทางกาม มีความซื่อสัตย์ ไม่พูดโกหก และมีสติในการดำเนินชีวิต ข้อนี้ประกอบอาชีพสุจริต กับรู้จักพอดี มีความสำรวมทางกาม อันนี้เด็กๆจะสามารถปฏิบัติได้เมื่อโตขึ้นนะคะ ตอนนี้เป็นเด็กอยู่ก็คือ ไม่รังแกเบียดเบียนสัตว์ มีความซื่อสัตย์ไม่พูดโกหก มีสติในการดำเนินชีวิต ถ้าเด็กๆทำ3ข้อนี้ได้โตขึ้นมาเด็กๆจะทำครบทุกข้อเลยนะคะ ประกอบอาชีพสุจริตก็คือ ถ้าเป็นเด็กเราไม่ได้ประกอบอาชีพใช่ไหม เราก็เป็นเด็กที่ ไม่ไปลักขโมยของคนอื่นนะคะ อย่างข้อเนี้ยมีความสำรวมทางกามนั่นคือสำหรับผู้ใหญ่ ถ้าสำหรับเด็กก็คือพอใจของเรา ไม่อยากไปอยากได้ของคนอื่น ตุ๊กตาคนอื่นอย่างเงี้ย ไม่คิดที่จะไปอยากได้ของเขาอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปการนำหลักธรรมไปปฏิบัติก่อให้เกิดประโยชน์ยังไง ก็จะทำให้สังคมน่าอยู่ และก็มีความสงบสุขนั่นเอง มาดูที่ใบงานของเรานะคะ ใบงานของเรามีอยู่2ตอนด้วยกันนะคะ ตอนที่1ให้นักเรียนตอบคำถามที่กำหนดให้นะคะ ตอบคำถามอะไรบ้าง ข้อ1ถามว่านักเรียนเคยปฏิบัติตนตามหลักเบญจธรรมข้อใดบ้างเบญจธรรมเมื่อกี้ที่5ข้อที่เราเรียน คืออะไรบ้างนะ มีเมตตากรุณาต่อสัตว์ใช่ไหมคะ ประกอบอาชีพสุจริต อะไรอีก มีตั้งเยอะเลยใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ2ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติตนตามหลักเบญจธรรมเป็นอย่างไร เมื่อเราทำแล้วเป็นอย่างไร อย่างน้อยๆก็มีสุขใจใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่3ถ้าทุกคนในสังคมปฏิบัติตามหลักเบญจธรรม สังคมจะเป็นยังไงคะ ถ้าทำกันทุกคนเลยสังคมก็จะสงบสุขอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่2ค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ความสัมพันธ์เบญจศีลกับเบญจธรรมเมื่อกี้เราลองทำไปแล้วใช่ไหม นี่ค่ะเด็กๆ ด้านสีแดงคือ เห็นนะคะ สีแดงตรงนี้เป็นเบญจธรรมนะคะ ฟากสี สีแดงเป็นเบญจศีล สีเขียวคือเบญจธรรมนะคะ เด็กๆ คู่กันอย่างไรนะคะ ไม่ฆ่าสัตว์เบญจศีลไม่ฆ่าสัตว์จะตรงกับเบญจธรรมก็คือมีเมตตากรุณาใช่ไหมคะต่อสัตว์เด็กๆเอาไม้บรรทัดมาเลยค่ะ ทาบดาวสองดวงแล้วก็ขีดนะคะต่อไปไม่ลักทรัพย์เบญจศีลไม่ลักทรัพย์เบญจธรรมก็ต้อง ประกอบอาชีพสุจริต โยงค่ะ ต่อไปเบญจศีลไม่ประพฤติผิดในกามเบญจธรรมก็ต้อง ยินดีในคู่ครองของตนเอง เบญจศีลบอกไม่พูดโกหกเบญจธรรมก็ต้องพูดความจริง ข้อสุดท้ายเบญจศีลบอกไม่ดื่มสุรา เมื่อไม่ดื่มสุราก็จะเกิดเบญจธรรมคือมีสติไม่ประมาท ง่ายจังเลยใช่ไหมคะใบงานของเรา เดี๋ยวไปดูแนวคำตอบของคุณครูนะคะว่าคุณครูตอบยังไงบ้างเอ่ยนะคะ นี่ไงคะนักเรียนเคยปฏิบัติตนตามหลักเบญจธรรมข้อใดบ้างมีเมตตากรุณามีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นแล้วก็มีสติอยู่เสมอ ข้อ2ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติตนตามหลักเบญจธรรมเป็นอย่างไรก็ส่งผลให้เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาต่อผู้อื่นเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือแล้วก็จะทำให้มีสมาธิในการเรียนด้วย ข้อสุดท้ายถ้าทุกคนในสังคมปฏิบัติตามหลักเบญจธรรมสังคมก็จะเกิดความสงบสุขเหมือนที่คุณครูบอกใช่ไหมคะ อันนี้เมื่อกี้เลยที่เราทำเมื่อกี้นะคะ มาสรุปกันค่ะเด็กๆว่าเบญจธรรมเป็นยังไง เบญจธรรมก็เป็นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ที่สอนให้ทำความดีเพื่อทำจิตใจให้มีความบริสุทธิ์ผ่องใส เป็นการปฏิบัติตนตามโอวาท3คือทำความดีละเว้นความชั่วและก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นี่แหละค่ะคือหลักของเบญจธรรม ก็คือการทำความดีนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอน สังคมศึกษาวันนี้สัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกลับไปทำใบงานให้เสร็จด้วยนะคะแล้วมาติดตามว่า ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสังคมศึกษาอะไรกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ